ข้อ14จงหาผลสำเร็จของ3 root 50ครับผม บวกกับ root 98แล้วก็ลบกับอะไรเนี่ย root 338โอ้ดูแล้วเหมือนจะยากแต่แอบดู choice ก่อน choice เป็นยังไงครับ
Choice โอ้โห มันคือ root สองทั้งนั้นเลย
ใช่ choice ง่ายใช่ปะ
ก็คือเราต้องหา root สอง ของแต่ละอันให้เจอแล้วเอาไปบวกลบทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ถูก
ซึ่งอันแรกมันคือ50คือ2กับ25 25ก็คือ5คูณ5
เก่งมาก98ล่ะ
พอเอา5ไปคูณกับ3ก็ได้15 root 2
หืม เดี๋ยวใจเย็นคิดทีละอันน้อง98ได้เท่าไหร่
98ก็คือ9กับคูณ2 9คือ7คูณ7
โอเค338ล่ะ
มันคือ169คูณ2 169เป็นเท่าไหร่
ท่องสุดคูณแล้ว
อ๋อ13 13 13
13 13 169โอเคไหม
ครับ
ถ้าโอเคเราก็อันนี้เป็นโพยไว้บนหัว นะฮะไว้เป็นโพยตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาคิดเลขข้างล่างเนาะมา3 root 50บวกด้วย root 98ลบด้วย root 338อ่ะมีค่าเท่าไหร่ root 50คือ
รูท50มันคือ3วงเล็บ5รูท2
เก่งมาก บวกด้วยอะไรครับ root 98
บวก ด้วย7รูท2
ถูกต้อง ลบด้วยอะไรครับ root 338ฮัลโหลยังอยู่เปล่า
ยังอยู่ครับ
ลบด้วยอะไรครับ root 338
ลบด้วย13รูท2ครับ
ยอดเยี่ยม เสร็จแล้วให้เราทำยังไงต่อครับตรงนี้
อย่างนี้
เห็นไหม
แล้วก็ มันคือตัวร่วม
ยามันคือตัวร่วมถูกต้องในที่สุด
มันก็คือ วงเล็บ3คูณ5 15
เยี่ยมบวก
บวก7
ลบ
ลบ3
ถูกต้อง
ปิดวงเล็บรูท2
โอเคพี่ใส่วงเล็บไม่ค่อยดีพี่ลบข้างหลังทิ้งโอเค ข้างหน้าคิดเลข เอา15ลบ13ก่อนได้เท่าไหร่
มันคือ มันจะเหลือเป็น มันจะเป็น22ลบ13
ฮะเดี๋ยว22ลบ13มันยากไปน้องเอา15ลบ13เหลือเท่าไหร่15ลบ13
เหลือ2
เหลือ2
แล้วก็เอาไปบวกกัน
ใช่แล้วบวก7ก็เป็น9รูท2
9หรือ2มันไม่ใช่กระป๋องอะไรเลย
แต่ไม่มีช้อยอ่ะใช่เปล่า ย้อนกลับไปดูเราคิดผิดตรงไหนไหม3รูท50รูท50คือ5 รูท2อือฮึ
ไม่ ก็ใช่
3 5 15ก็ถูก98ก็คือ7รูท2ก็ถูก338ก็คือ13รูท2ก็ไม่ผิดใช่ไหม เครื่องหมายก็ถูก3 5 15ใช่แล้ว3คูณ5เป็น15 15บวก7ลบ13 15ลบ13โอเคช้อยผิดนะ เรามั่นใจว่าเราคิดถูกแน่ๆตอบเท่านี้ครับ9รูท2อย่างนี้จะช่วยเราทำข้อสอบไหม โจทย์สไตล์เนี้ยคิดว่าออกไหม
ก็ น่าจะมีออกเป็น